อ๋อ
เอ้ยน้องน่ารักจังเลยน้องหนูเหรอจ้าใหม่จัง
คือลูกหนูเองค่ะครู
ฮะ ลูก
ครูรู้แล้วว่าฉันมีลูกแล้ว
ครูรู้แต่ผอไม่รู้ คุณครูจะให้หนูถอดชุดดรัมเมเยอร์ไม่ได้นะคะ
แต่ฉันจะสั่งถ้าเธอไม่ถอดฉันจะโทรเรียกผู้ปกครองเธอมา
ก็ได้ ก็ไม่อะมันมีลูกแล้วถ้าครูรู้นะว่ามันมีลูกครูไม่ให้มันเป็นดรัมเมเยอร์แน่
จริงเหรอคะ อืม
น้องซัน มานี่หน่อยเออคิดถึงจังเลยเป็นอะไร เอ้ยกินนมไหม
ไม่กลับบ้านมาแล้วใช่ไหมลูกมาดูลูกเร็วๆนะเจ๊แม่ไปทำกับข้าวก่อน
ค่ะ โอเคค่ะ อ๋อ กลับมาก็งอแงเลย การเป็นแม่วัยรุ่นนี่เหนื่อยจริงๆฮัลโหลอะไรชมพู่
นี่นางใหม่ชุดฉันถอดไปหน้าบ้านเธอแล้วนะ
อืมโอเคโอเค
โอนตังมาให้ด้วยร้อยหนึ่ง
ทำไมอ่ะ
ค่าถอดชุดไง
โอ้ยเธออีกแล้วนะชมพู่โอเคโอเคโอเคชมพู่ฉันมีอะไรอยากจะขออ่ะ
โอ๊ยเสียงเด็กที่ไหนเนี่ยมีอะไรว่ามา
เธออย่าบอกคุณครูนะว่าฉันมีลูกแล้วอ่ะ
ไม่รู้สินะ
อืมขอบใจ
อ้าวไม่ไม่
ค่ะ
อุ้ยทำไมวันนี้มาช้าจังเนี่ยกีฬาสีจะเริ่มห้าโมงแล้วเนี่ยยังไม่ได้แต่งหน้าอีกเหรอเอาแล้วเอาเด็กที่ไหนมาเนี่ย
เออครูครูค่ะหนูไม่ได้จะบอกค่ะ
อะไรล่ะจ๊ะ เอ้ยน้องน่ารักจังเลยน้องหนูเหรอจ๊ะใหม่จัง
คือลูกหนูเองค่ะครู
ฮะ ลูกลูก
ค่ะ
ลูก
ค่ะ
ล้อเล่นกับครูใช่ไหมเนี่ย
หนูไม่ได้ล้อเล่นค่ะครูที่บ้านไม่มีใครดูให้ค่ะหนูเลยเอามาด้วย
แล้วลูกได้กี่กี่กี่เดือนเนี่ย
แปดเดือนค่ะ
โอ้ยทำไมรีบมีจังอะแล้วแล้วพ่อเขาอยู่ไหมอะจ๊ะ
ไม่อยู่แล้วค่ะ
อ๋อ
คือมันเป็นบทเรียนชีวิตของหนูอะค่ะ
อ๋อ เออไม่เป็นไรครูจะไม่บอกผอก็แล้วกันนะขอให้หนูทำวันนี้ไปเต็มที่เดี๋ยวส่วนเด็กคนนี้เดี๋ยวคุณครูจะจัดการให้โอเคไหม
ค่ะครูคะ
ไปรีบไปแต่งหน้าเลยไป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  ไปเร็วเดี๋ยวจะไม่ทันเดินขบวนได้จ้ะได้จ้ะ
ขอบคุณมากค่ะครู
โอ้ย เด็กน้อยหน้าตาจิ้มลิ้มน่ารักมากเลย ไปเดี๋ยวเราไปหานมกินไปหาขนมกินกันดีกว่านะเดี๋ยวให้แม่หนูอะไปเดินขบวนก่อนนะคะ
น้องไม้ นี่แกลูกใครมา
ก็ลูกฉันเองไง
ฉันรู้แล้วฉันแกล้งถามเธอเท่านั้นแหละ น่าสงสาร
เออแล้วเธอล่ะไม่ได้เป็นดรัมเมเยอร์รู้สึกยังไงบ้าง
ฉันก็รู้สึกดีเพราะว่าฉันก็สวยอย่างนี้แหละ
โอ้แต่ว่าถ้าเธออยากเป็นเพื่อนฉันนะเธออย่าทำนิสัยแบบนี้อีกนะชมพู่
นิสัยยังไงของเธอ
ก็ชอบเอาความลับไปบอกคนอื่นไงเธอรู้ไหมว่าเกลลี่อายุน้อยอยู่นะเธอไม่ควรบอกน้อง
ช่วยไม่ได้มันคือความลับของเธอนี่นา
นี่ถ้าต่อไปนี้เธอจะเยาะเย้ยอะไรเกี่ยวกับชีวิตของฉันเธอก็พูดไปเลยนะเพราะครูรู้แล้วว่าฉันมีลูกแล้ว
ครูรู้แต่ผอไม่รู้
เออแล้วแต่เธอแล้วกันถ้าเธอบอกแล้วฉันโดนไล่ออกอ่ะก็ไม่เป็นไรแล้วเธอก็จะไม่มีเพื่อน
เฮ้ยตายแล้วฉันจะไม่มีเพื่อนหรอก
ใช่ไม่มีใครคบเธอแน่ชมพู่
I don't care.